อีกแป๊บเดียวแม่ เดี๋ยวซื้อของเสร็จเดี๋ยวจะรีบกลับเลย ข้างนี้ก็ได้วะ อุ๊ย ตายแล้วคุณผู้หญิงครับ ผมขอโทษทีนะครับ
โอ๊ย
ว่าเป็นไงครับแขนหักเหรอครับ
มือค่ะ
ว้าว ขอโทษครับลุกขึ้นเลยครับ
ผมนี่แย่จริงๆเลยนะครับที่ทำให้คุณผู้หญิงต้องมาเจ็บตัว
ใส่หน้ากากด้วยนะคะ เป็นห่วง ใส่หน้ากากด้วยนะคะ เป็นห่วง
อ๋อ มาแวว
ร้านที่แกบอกมันอยู่ตรงไหน ก็ร้านนวดไง ที่แกแนะนำมาให้ไปสมัครหมอนวดแผนไทยไง ใช่ใช่ โอเค ขอบใจจ้า
แหมมาไม่ให้ตุ้งให้เสียงเลย <laughs> ตกใจหมด
ขอวัดไข้หน่อยนะคะ
36.5 ปกติค่ะรบกวนล้างมือหน่อยนะคะ ว่าแต่ลุงเนี่ยมานวดใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นเชิญเช็คอินทางนู้นหน่อยค่ะ
ติ้ง เรียบร้อยไทยชนะเช็คอิน ชื่อคุณพึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ น้ำหวานค่ะ
ผมว่าชื่อพึ่งนะครับ พึ่งรู้ว่าเรารักกัน
เชิญคุณพี่ทางนู้นเลยค่ะ
โอ้ได้เลยครับ คุณน้ำหวานนี่นวดดีจริงๆเลยนะครับ มือเบาเบา นุ่มก็นุ่มเนี่ย ผมรู้สึกผ่อนคลายจริงๆนะสงสัยต้องมาทุกวันแล้วมั้งเนี่ย โอ้ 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 อันนี้เพิ่มระดับความแรงเหรอจ๊ะ สงสัยจะมีสเต็ปโอ้ย นวดหนักๆอย่างนี้ดีจังเลย
อุ๊ย
พี่ชอบ
โอ้เอาอีก โอ้ยฟินอ่ะ อุ๊ยชอบ โอ้ยสุดยอด อุ๊ยชอบ โอ้ยฟิน สุดยอด
เป็นไงบ้าง สบายตัวไหมคะ
ไอ้ที่ปวดที่เมื่อยแล้วก็ โอ้ยหายหมดเลย
การนวดช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้คล่อง ระบบร่างกายทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
เจอไวรัสก็คงจะเป็นไข้ แต่ถ้าเจอคนที่ใช่ ก็คงจะเป็นเธอ <laughs> หน้ากาก มีไว้ต้านไวรัสแต่ความน่ารักคงจะต้านไม่ไหว <laughs> ถ้าเธอชอบคนหล่อ พี่คงไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้าเธอชอบแบบบ้านิดๆแล้วก็ให้สะกิดเรา <laughs> รักชาติแล้วก็ ให้ยืนตรง ถ้าเธอรักมั่นคงแล้วก็มายืนข้างเรา
ได้ข่าวว่าใจพี่ว่าง ขอยืนข้างๆได้ไหมเอ่ย
ได้
เดี๋ยวก่
เออ จะแม่
หน้ากากน่ะใส่ด้วยนะ กาดอย่าตก